สำบายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงบ้านราชนะครับ วันนี้ เป็นเดือนสามเนาะยังเป็นเดือนสามอยู่หลังจากที่เรา รับมอบ ลูกศิษย์ก็จะต้องเป็น วิธีการทำยาเตรียมยาก็เดินป่าเรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกัน วันนี้ก็ จะเป็นการขุดรากไม้ทำไมต้องขุดรากไม้เพราะว่าหน้านี้มันหน้าแล้ง โดยปกติแล้ว หมอยาโบราณเขาก็จะ ขุดเอารากยา ขุดเอารากยาไว้ใส่ห่อใส่ ห่อผ้าขาวผ้าขาวก็ต้องเป็นผ้าฝ้ายเพื่อระบายอากาศได้ดี ก็เก็บไว้แล้วก็ เตรียมรอคนป่วยที่จะมาหาเราหรือ คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพที่มาปรึกษาเราเราก็จะได้ช่วยเขาในเรื่องของการทำยาฝน นะครับ เดือนนี้ใช้รากเดือนต่อไปก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง วันนี้เราก็ เราก็จะต้องเตรียมเตรียมให้ครบ หมอยาถ้าไม่มียาก็ ช่วยอะไรคนป่วยไม่ได้ตอนนี้เราก็ มาทำการเตรียมนะครับ จะมีอะไรบ้าง ที่จะต้องเตรียมเดี๋ยวตามหมอแตงมาดูกันเลยนะครับลงไปให้สุดๆเลย
มัน
ให้มันได้ยังกี่ไรกับจะคืบหนึ่ง อันต้นหังแห้งไปเห็นอยู่ใส่กับต้นหังแห้ง หังแห้ง อยู่แถวนี้มีบ่
ทำอะไรนะคะน่ะ
อันนี้ ต้นต้นหัวขาน้อยค่ะ
หน่อยคือใหญ่ใหญ่ว่าแม่นบ่ค่ะ
อาจารย์แม่คะ
โอ้
ต้นน้อยค่ะอาจารย์แม่ค่ะ
ต้น นี่นะคะ หมอยาต้องขุดยาได้ โอ้อีกคนใส่บักจกคุณเนี่ยค่ะ
ใส่กระจกน้ำทาง น้ำร่อง
โอ้โห
เออ
หมอยาของแท้ อันเอายาดมมานำโยมหมอเพราะยานั่น
ทำไมมันทำไมมันมีแตกไปอย่างนั้น
อ๋อใจเอามาก ดูนะคะวันนี้ทั้งวันจะได้กี่ราก แรงจะดีเหมือนเดิมกับรากแรกหรือเปล่านะคะ <laughs> อันนี้รากใหญ่สวย อุปกรณ์พร้อมค่ะทั้งมีดทั้งเสียม ยาดมก็พร้อมค่ะ
หมอก็พร้อม
หมอพร้อม <laughs> ควร
รถพร้อม
โอ้รากสวยได้แล้วโอ้โหรากใหญ่นะคะ อืม สวยได้แล้วหนึ่งราก อืม บ่เป็นหยังเอาจำนั่นได้ ถมหลุมให้เขาเลย เราต้องกบนะคะ ให้เขาเรียบร้อย
โอ้ใช้มือเลยเหรอ
อืม นะคะหมอยานะคะ ต่อไปก็จะทำการเขียนนะคะการลืมนะคะ เขียนชื่อให้เรียบร้อย อืม อืม ราก นี่ก็ทำ นะคะ ก็จะมาทำการเขียนนะคะ
เขียนว่าอะไรนะ
หมวยใหม่ๆอยู่ทั้งพี่เด้อ
ขาใหญ่ หวดขาใหญ่
หดขาน้อยหรือขาใหญ่นี่
ขาน้อย
ขาน้อย เขียนแค่ขาน้อยก็รู้แล้ว
อืม
ทำไมมันไม่ ผู้ชายได้นิดเดียว ขา
นะคะ เขียน
ขาน้อย โอ้ยทำไมมันไม่ลงอ่ะ
เขียนต้องเอามีดถากเขียนให้เรียบร้อยนะคะ
เขียนใส่ใบมันพี่ยอด
พร้อมใช้งานนะคะเข้าตำรับยานะคะ
เขียนเอาใบมันมาพี่ยอดก็มัดใส่กัน เดี๋ยวเขียนอันนี้
นักศึกษาที่ฝากตัวเป็นศิษย์แล้วก็จะได้ทำการ เรียนรู้ยาเพื่อไปใช้กับคนไข้นะคะ
ครับตอนนี้ก็ได้ หวดขาน้อย สีสีหวดหรือมะหวดเนาะ ขุดไปแล้วทีนี้ก็จะไปเอาต้นกระจาย กระจายจะอยู่นี่ กระจายหรือกำจายเนาะ หรือภาษาบ้านอื่นๆเรียกอะไรก็ว่ากันไป เราก็จะ นี่ตัวนี้มันจะ มีมีฤทธิ์ร้อน มีฤทธิ์ร้อนก็จะกระจายพวกไขมันพอกตับ ไขมันต่างๆพวกโรคเลือดต่างๆ ก็จะช่วยกระจายเลือดลมได้ดี
ดู
นี่ ดูดูยอดก็เหมือนจะกินได้อร่อยดีแต่แต่เวลาเรากินก็กินได้นะ เด็ดใบเนี่ย แล้วก็ชิมดูมันจะมีรสเผ็ดๆเป็นหนามนะครับหนามงุ้มลง งุ้มลงหาลำต้น หนามงุ้มลงปึ๊บใบเหมือนใบ มะขาม อันนี้เรียกว่าต้นกระจาย ฟังชื่อฟังชื่อแล้วก็จะรู้ว่าคำว่ากระจายนี่ก็คือถ้าเลือดจับตัวกันเป็นลิ่มเป็นก้อนเนี่ยอย่างเช่นอุบัติเหตุตกต้นไม้ควายชนหล่นจากที่สูง เราก็จะใช้ตัวนี้แหละฝนให้กินหรือไม่ก็ถ้าไม่ทัน เราก็ต้มให้กิน กินยังไงก็กินแทนน้ำไปเลยสำหรับพวกพวกผู้ที่ มีภาวะเลือดเป็นลิ่มเป็นก้อนหรืออุบัติเหตุต่างๆ ใช้ตัวนี้
อาจารย์ตัวนี้กินได้ไหม
กินได้
เอาขุดรากนะคะรากที่สอง
วิธีใช้เราก็ขุดเอารากไม่ทำให้ต้นไม้ต้องตายนะครับขุดเอาเฉพาะรากใดรากหนึ่งนิดๆหน่อยๆเอาไปใช้ทำยา
นะคะน้ำน้ำใจ ใช่ค่ะ
เอารากที่มันใหญ่ๆทำโปรมือโปรตีนนะ
รากใหญ่ๆ
อาจารย์นี่หวดขาหน่อยนี่หวดขาใหญ่คะ
ขาใหญ่ใบใหญ่
อันนี้หวดขาใหญ่ใครสิขุด
ขุดเลย
ใคร
อ่า
ใครได้
จะเอา อันนั้นอันนั้นขาหน่อยบ่นั่น
นี่หวดขาหวด
หวดขาใหญ่เอาเลยจ้า
หวดมะหวดใหญ่
มาหวดค่ะขุดเลยใครจะเอา
สีหวด
สีหวดมะหวดบักหวดขาอีสานเอิ้น ใบจะใหญ่
ได้ทั้งสองอันเลย
ค่ะใช้ในตำรับมีสองทั้งสองอย่าง
ใช้ได้ทั้งคู่ เออ หวดน้อยหวดใหญ่จะใช้ทั้งสองตัวนี้ จะเป็นยา ห้ามถ่ายไม่ให้ท้องร่วง แก้ไข้ ยอดนิยมเลยคือมันจะแก้แก้ไข้พิษไข้กาฬได้ดีมาก ทีนี้ถ้าเป็นท้องเสียเราก็ต้มให้กินเลย จะหยุดถ่ายทันที
ใบแตกต่างกันยังไงคะขาเล็ก
อ่าอันนี้ใบใหญ่ เห็นไหมเท่าฝ่ามือเลยใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ทีนี้ถ้ามะหวดเล็ก มะหวดเล็กเรามาดู มาดูฝั่งนี้ก็ได้
กระจายกระจายกำจายเอาเลย
ไหน
นี่นี่นี่กายไปใช่นี่
เอามาดูนี่มาดูนี่
โอ้ย นั่นไงกระจายข้างหลัง อันนี้เขาจะถ่ายรูปเฉยๆถ่าย ยูทูบ
นี่มะหวด หวดเล็กใบเล็ก เดี๋ยวต้องไปดูดอก มาดูดอกทางนี้
ขุดกำจายเลยค่ะนั่น
หน้านี้ก็จะเริ่มออกดอก แล้วก็พอหน้าฝนปุ๊บเขาก็จะร่วงลงไป
จะไปหอดใจดอก ได้สองห้า เออ
เราก็จะร่วงลงไปแล้วก็ จะแตกใบ อีกรอบหนึ่ง เราจะเห็นเราจะเห็นความแตกต่างระหว่างหวดใหญ่กับหวดเล็ก หวดใหญ่ก็จะใบใหญ่เมื่อกี้นี่ดูหวดใหญ่ใช่ไหม อันนี้หวดเล็กใบจะเล็ก ดูดอกลักษณะดอกดูลักษณะลูกเหมือนกันหมดทุกอย่าง แตกต่างกันที่ใบแล้วก็ต้นจะเตี้ย อันนี้แค่สูงอย่างมากก็ประมาณสองเมตร ถ้าเป็นมะหวดใหญ่นี่ก็ประมาณห้าเมตรได้